หมด ไม่มีเหลืออยู่ คุณไม่รักแล้วไม่เอ็นดู พอหัวใจคุณเปิดประตู ไม่มีฉันอยู่ ในนั้นเลย เก็บความมนทนระทมทุกจมความโศกโลกสร้างมาเหลือเอ่ย ฉันทุ่มใจเพราะยังไม่เคยรักเขาเต็มใจหมดเลยที่ท้อยนี่โดนน้ำโยก หัวใจของคุณคงแบ่งปันสักพันสักหมื่นแต่ใจฉันนั้นมันคมขืนเพราะคุณยืนความช้ำความชอก ไม่รักฉันอยู่ตั้งนานแล้วยายไม่บอกฉันรักคุณแล้วพูดไม่ออก ให้คุณบอกไม่รักสักคำ หนึ่งในสี่ใจของคุณว้าวุ่นไปได้ ใช่ ก็ใครเขาทำ เคยห้ามใจท้อมันไม่จำแม้เขาจะพลาดจะยำเจ็บปวดช้ำก็ยังยิ้มเรื่อยหัวใจของคุณคงแบ่งปันสักพันสักหมื่น แต่ใจฉันนั้นมันคมขืน เพราะคุณยืนความช้ำความชอก ไม่รักฉันอยู่ตั้งนานแล้วยายไม่บอกฉันรักคุณแล้วพูดไม่ออก ให้คุณบอก ไม่รักสักคำ หนึ่งในสี่ใจของคุณว้าวุ่นไปได้ ใช่ ก็ใครเขาทำ เคยห้ามใจท้อมันไม่จำแม้เขาจะพลาดจะยำเจ็บปวดช้ำก็ยังยิ้มเรื่อย
แพรว V15 ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับโป๊ยเซียนด้วยครับ เชิญคุณทาทาครับ
อุ้ย พี่แพรว อุ้ย คือ ฟังแล้วมันน้อยใจอ่ะพี่ มันบาดเหลือเกิน พี่แพรวร้องเพลงได้บาดใจพี่ทาทามาก ฟังแล้วมันน้อยใจรัก คือแพรวคะ เพลงเนี้ยพี่ทาทาเชื่อว่าพี่แพรวเนี่ยยังไม่เกิดอ่ะ แต่พี่แพรวร้องได้น้อยใจรักมากจริงๆเก่งมากเลยพี่แพรวเก่งมาก สุดสุดสุดไปเลย แพรวเป็นคนร้องเพลงอารมณ์เพลงได้แบบบาดใจพี่มากเอาแบบมีดมาหักฮาราคิรีพี่เลยดีกว่าแทงเข้าไปในจิตใจ อย่างเงี้ยนะคะ พี่ชมแพรวเนื้อเสียงแพรวเป็นคนเสียงเพราะนะคะแล้วก็ทุกๆอย่างก็ทำได้ดีมันฟังมันเจ็บปวดอะแพรวเก่งอะแพรวทุกวีคเลยแพรวพัฒนามาก โอ้ไม่รู้จะชมอะไรเว้ย เก่งไม่หมดเอางี้ละกัน โหวตให้แพรวด้วยนะคะ V15 ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
V15 ถ้าไม่เข้า1 ใน 5จะโกรธมากทาทายังจะโกรธมากนะคะ เก่งมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
แซบอีหลีอะไรนะ
อีหลีเหรอกระดอกระเดียค่ะ
แซบอีหลี มากจะแพรวจ๋าแซบอีหลีเหรอกระดอกเดีย
คุณแมวครับ
สวัสดีครับแอล พี่ว่านะถ้าแม่พี่นั่งอยู่ตรงนี้นะแม่พี่คงกรี๊ดแล้วก็วิ่งขึ้นไปมอบพวงมาลัยให้แน่นอนเลย เพราะ แม่พี่อินนะแม่พี่อินคือพี่จะบอกนิดนึงว่า เทคนิคการร้องเพลงลูกกรุงนะครับร้องให้ดีเนี่ยคือเขาต้อง lay back กว่านี้ lay back หมายความว่าหน่วงจังหวะคือแพรวร้องตรงจังหวะเกินไป คือเรามีอารมณ์ก็จริงอารมณ์ที่ออกมาเนี่ยมันสามารถใส่เข้าไปได้อีกโดยการมีจริตมากกว่านี้แต่อย่าไปดัดมันนะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นดัดจริตคือมีจริตได้คือหน่วงจังหวะได้ให้มีความรู้สึกว่ามัน flow ตอนนี้มันรู้สึกว่ามันตรงจัง beat ตรงกับ beat มากไปหน่อยแค่นั้นเองนอกนั้นการออกเสียง เนื้อเสียงทุกอย่างยอดเยี่ยมครับ
คุณไก่ครับ
สวัสดีครับน้องแพรว น้องแพรวเป็นคนที่พี่จับตาดูมาตลอดเวลาเลยนะครับตั้งแต่คอนเสิร์ตครั้งแรกว่าน้องแพรวจะทำท่าอะไรบ้างพี่จะติดตามทุกท่า วันนี้บิด วันนี้บิดอย่างเดียวนะ โอเค เรื่องท่าทางอาจจะต้องไปฝึกอีกนะครับแต่ในเรื่องเสียงร้องนี่สุดยอดจริงนะครับเสียงแก้วเสียงเราเพราะมากเป็นคนที่ร้องทางด้านนี้เพราะมากอาจจะมีเรื่องอารมณ์นิดหน่อยอย่างที่พี่แม่บอกเรื่องของการ เอื้อนคำการที่เราแบบว่า lay back คือการร้องช้าไปเนื่องจากว่าเราจะประดิษฐ์ของคำให้มากขึ้นนะครับแต่จุดหนึ่งพี่อยากให้น้องแพรวเอาไปคิดนิดนึงนะครับในเรื่องของตอนนี้เวลาเราเจอโจทย์เพลงเก่า เราเป็นตัวเราหรือเปล่า นะฮะ น้องแพรวเป็นยังไงน้องแพรวจะเป็นสาวเท่หรือเป็นสาวหวาน นะแล้วน้องแพรวจะร้องยังไงแบบไหนสไตล์ไหนนะครับเพลงนี้มันอาจจะเป็นร็อกนิดนึงก็ได้มันเป็น slow rock อยู่มันอาจจะปรับหรือเปล่าอาจจะไม่ถูกใจผู้ใหญ่มันจะเป็นสองแง่คือร้องแบบอนุรักษ์ก็ดีทั้งนะครับร้องแบบพัฒนาก็ดีให้มันร่วมสมัยมากขึ้นเป็นสิ่งที่เราต้องคิดเป็นสิ่งที่ศิลปินต้องคิดเพื่อเราจะได้มองเห็นตัวตนของน้องแพรวให้ชัดเจนมากขึ้นในครั้งหน้า โชคดีครับน้องแพรวครับ
มากค่ะ
แพรว V15 ครับ ช่วงหน้าเราจะมาพบกับโชว์สุดท้ายจาก True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 8 ครับ
เข้าข่าว4 นาทีนะคะอาแต่ว่า